คือจังหวัดพังงาครับผมเรียกว่าเป็น agility model นะฮะเป็นจังหวัดเล็กแต่ต้องรวดเร็วปราดเปรียวซึ่งเ,เรามีวัฒนธรรมองค์กรนะครับแล้วก็มียุทธศาสตร์ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเราว่าเป็นองค์กรแห่งความสุขพันยุคเทคโนโลยีนะต้องการเห็นชาวพังงาสุขภาพดี มีมาตรฐานสากลน,นะครับนี่คือ4ประโยคที่เรายึดถือมาตลอดนะครับดังนั้นเนี่ยสุขภาพดีที่จะต้องอาศัยตัวบุคคลที่จะมีภาษาทางนักสาธารณสุขก็จะบอกว่าเป็นヘลิ r a ซีบ้างหรือว่าเป็นตระหนักรู้นะครับที่จะดูแลสุขภาพตรงนี้เนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องมีการสั่งสมนะครับแล้วก็พึ่งพาองค์ประกอบจากทุกๆส่วน กิจกรรมก้าวท้าใจนะครับจริงๆชาวพังงาต้องขอขอบคุณทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านรัฐมนตรีช่วยนะครับท่านสาธิตนะครับท่านเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างนะครับเป็นโรโมเดลนะครับแล้วก็กิจกรรมนี้ก็ดําเนินมาภายใต้การขับเคลื่อนจากกรมอนามัยและก็ภาคีเครือข่ายทั้งหมดอันนี้ก็ไม่ต่ำกว่า2-3ปีผ่านมาแล้วแล้วก็คิดว่ายังจะเดินหน้าต่อนะครับ ซึ่งอันนี้มันแสดงถึงความต่อเนื่องและเอาจริงเอาจังการจะดูแลสุขภาพถ้ามีอีเวนต์นะฮะหรือว่ามีกิจกรรมที่เป็นเชิงหมู่คณะมันก็จะพาตัวบุคคลเนี่ยนะเดินไปสู่การสร้างเสริมศักยภาพของตัวเองในการที่จะดูแลสุขภาพนะครับก็นเนี่ยเป็นความสําคัญนะของการที่จะต้องมีกิจกรรมในเชิงรณรงวงกว้างเพื่อที่จะทําให้ หรือว่าศักยภ,ภาพภายในต้องแสดงออกมาเพื่อสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนครับสำหรับการส่งเสริมสุขภาพกายให้สมบูรณ์แข็งแรงก็ย่อมมีผลกับการที่จะทำให้นักเรียนมีสภาพจิตที่ดีด้วยนะคะแล้วก็ไปส่งผลถึงประสิทธิภาพในการเรียนของนักเรียนนั่นคือสติปัญญาอารมณ์ สังคมความรู้สึกนะคะที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเพราะฉะนั้นเด็กโรงเรียนดีบุพังาววิทยุได้รับการส่งเสริมตรงนี้เป็นอย่างดีนะคะสำหรับการดำเนินการกิจกรรมก้าวท้าใจตรงนี้นะคะเมื่อโรงเรียนได้รับโครงการดีๆจากสาธารณสุขจังหวัดมาแล้วทางเรียนก็มาพูดคุยประชุมก็ได้ไปประสานกับกลุ่มพลฒศึกษาเราได้ให้นักใ,ให้คุณครูที่สอนสุขศึกษาเนี่ยค่ะ เป็นการประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนทราบโครงการนี้โดยผ่านทางแอปพลิเคชันแล้วหลังจากที่นักเรียนเรียนวิชาพละศึกษาเนี่ยเขาก็มีคะแนนมีอะไรให้นะคะว่าถ้าทําโครงการนี้โดยที่ใช้แอปใครออกกําลังกายอะไรประเภทไหนก็ถ่ายคลิปแล้วก็ส่งไปนะคะก็ได้รับความร่วมมือจากนักเรียนด้วยดีแล้วก็ส่วนคุณครู แม้กระทั่งขออ,อหรือฝ่ายบริหารทุกคนก็สมัครเป็นสมาชิกของก้าวท้าใจด้วยและไปถึงผู้ปกครองนะคะเราประชาสัมพันธ์ไปถึงผู้ปกครองเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะเป็นสิ่งที่โรงเรียนรู้สึกภาคภูมิใจที่ทุกคนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีการที่เราได้เข้าสู่โครงการก้าวท้าใจตรงนี้ทําให้เห็นได้ว่าเด็กมีสุขภาวะดีนะคะแล้วก็มีพฤติกรรมนะคะในการกินการอยู่การเรียนหรืออะไรดีขึ้นนะคะเห็นได้ชัดนะคะ และที่สําคัญนะคะนั่นก็คือดัชนีมวลกายของนักเรียนหรือในภาพรวมนะคะหรือ BMI อยู่ในภาวะปกติค่ะนั่นก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยสำหรับการสร้างสุขภาพในวัยทำงานของจังหวัดพังงานนะคะเราก็จะมีรูปแบบของการทำงานที่เราบอกว่าสร้างสุขภาพดีวิถีคนพังงา ซึ่งเราจะให้มีรูปแบบของการสร้างนำส้มคือเราจะใช้ระบบของการสื่อสารให้ประชาชนเข้าใจรับรู้นะคะแล้วก็สามารถที่จะรู้ในเรื่องของพฤติกรรมสุขภาพว่าจะต้องปฏิบัติอย่างไรนะคะแล้วก็ทุกคนจะต้องรู้เรื่องในเรื่องของ3 o อแล้วก็สองสในการที่จะทำให้มีสุขภาพดี เรามีความโชคดีที่กระทรวงสาธารณสุขเราให้ความสำคัญในส่วนของแอปพลิเคชันก้าวท้าใจซึ่งแอปตัวนี้เราจังหวัดพังงาเรา,เาไปใช้ในการที่จะทำให้เกิดการสร้างกระแสการออกกำลังกายในจังหวัดพังงาในส่วนของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพังงาเวลาเราลงไปอีเวนต์ไหนเนี่ยค่ะเราก็จะเอาภาพหรือว่าเอาแอปพลิเคชันนี้ค่ะไปให้กับทุกคนได้รับทราบแล้วก็ได้มีการสมัคร แล้วก็ได้ปฏิบัติให้ดูว่าต้องทําแบบนี้อะไรเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เขามีความรู้สึกว่าจะชื่นชมแล้วก็อยากที่จะมาสมัครเมื่อเรามีแอปแล้วเนี่ยคะในส่วนของจังหวัดพังงานเราเห็นว่าสิ่งที่สําคัญที่เราจะอยากให้แอป แอปพลิเคชันในเรื่องของการส่งเสริมการออกกําลังกายเนี่ยลงไปสู่เด็กและเยาวชนดังนั้นเนี่ยค่ะเราก็ไปเชื่อมกับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาและก็เขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาให้สื่อสารไปรยังผู้บริหารให้เห็นความสําคัญในเรื่องของกิจกรรมการออกกําลังกายและก็แอปพลิเคชันก้าวท้าใจเราได้เอาแอปพลิเคชันมาทดลองใช้ที่โรงเรียนดิบุกพังงานวิทยาลยั์และก็ทําให้เกิดระบบของการขับเคลื่อนง,งานทั้งโรงเรียนโดยผ่านทั้งคุณครูนะคะ โดยเฉพาะคุณครูที่ท่านผูดในการโรงเรียนให้ความสําคัญแล้วก็สื่อสารไปยังคุณครูที่รับผิดชอบในเรื่องของคุณครูพละศึกษานะคะและคุณครูเองก็จะผ่านไปยังสมาคมผู้ปกครองนักเรียนนะคะก็ทําให้เกิดการส่งต่อการที่จะสมัครแอปพลิเคชันในส่วนของโรงเรียนดีบุกพังงานวิทยยนก็กระจายต่อจาก1เป็น2จาก2เป็น4ก็จะทําให้เกิดการสมัครแล้วก็ออกกําลังกายกันมากขึ้น ผลสำเร็จของการดําเนินงานของจังหวัดพังงาในประเด็นของประชาชนที่มีส่วนร่วมในการสมัครเข้ากิจกรรมก้าวท้าใจเราได้มีผลงานอยู่ที่26,875คนซึ่งถือว่าเกินตามเป้าหมายของจังหวัดพังงาสำหรับพฤติกรรมที่มึงประสงค์ของประชาชนอายุ25-59ปีได้คีย์ลงในแอปพลิเคชัน Head4u ตอนนี้เนี่ยผลงานเราอยู่ที่ร้อยละ61.16 การดำเนินโครงการนี้มันเป็นโครงการที่ดีมากนะครับมันเป็นการสร้างแรงจูงใจให้กับคนที่จะเริ่มต้นกนารออกกำลังกายเมื่อเรามีแรงจูงใจแล้วนะครับเราจะต้องมีแรงบันดาลใจนะครับเหมือนกลุ่มงานร,รงถือวัตถภาพของเรานะครับเราทำงานกันเป็นทีมนะครับอย่างเช่นงานโร,รงเรียนนะครับงานอันแม่แเล็กเด็กางานวัยรุ่นงานผู้สูงอายุนเนี่ยเราจะเข้าไปบริการร่วมกันทั้งหมดนะครับผมคิดว่าทำอย่างไรให้คนบาง,งาน ได้ลงทะเบียนก็เั้าใจแล้วออกกำลังกายนะครับผมก็เลยมีกิวอารโค้ดที่เราสร้างขึ้นมาเองนะครับเพื่อเวลาเราไปไหนเราจะถือไปตลอดนะครับอย่างเช่นสมมติว่าผมออกไปโรงเรียนอย่างนี้ครับทางที่ที่รับผิดชอบเรื่องอาาในโรงเรียนก็ให้นักเรียนให้ครูได้สแกน q ิวอารโค้ดเมื่อเรากลับจากโรงเรียนแล้วนะครับเราจะแวะรีเล็กกันเช่นนั่งร้านกาแฟนะครับผมก็เอากิวอารโค้ดที่เราทาขึ้นมานะครับ มาใ้เ่าสแกนนะครับแล้วก็ส่งผลงารบังกายนะครับถ้าเราอยู่ที่ทํางานนะครับจะมีของน้องเซเว่นนะครับที่เข้ามาขายของอะไรประมาณนี้เราก็จะชวนน้องเขามากำลังกายนะครับให้สแกนเคียอาร์ค้ดแล้วก็สมัครตอลังกายแล้วก็ในพนักงานเซเว่นนี่ะครับก็ให้เขาตั้งกลุ่มกันเพื่อก็มีการแข่งขันนะครับคือแข่งขันคือมันเป็นมีแรงมีแรงจูงใจทําให้โครงการเข้า้าใจของเราประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะครับในเซตติ้งของโรงเรียนนะครับ คือผมภูมิใจอย่างมากเลยครับว่า,าในระดับประเทศโรงเรียนมีบุคลากรวิทยายันในจังหวัดทำงานซึ่งเป็นจังหวัดเล็กครับได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งกลุ่มโรงเรียนที่มีสมาชิกมากที่สุดนะครับแล้วก็ยังติดอีกมาสองรางวัลน,นะครับคือชนะเลิศอันดับ5กลุ่มที่มีสมาชิกมากที่สุดแล้วก็อันดับหกของกลุ่มที่มีสมาชิกและส่งผลการออกกำลังกายมากที่สุดเป็นอันดับหกของประเทศครับอันนี้คือสิ่งที่ผมภาคภูมิใจมากครับ สำหรับการจัดอีเวนต์ในระดับโลกที่จังหวัดพังงานะครับเนื่องจากจังหวัดพังงาเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวและก็เป็นศูนย์กลางของการท่องเที่ยวระดับโลกนะครับเพราะฉะนั้นการจัดอีเวนต์แต่ละครั้งนะครับก็จะเป็นการเชิญชวนให้คนในจังหวัดพังงาและคนใกล้เคียงเนี่ยมาออกกําลังกายมาร่วมออกกำลังกายนะครับในรอบปีที่ผ่านมาก็จะมีการปั่นจักรยานระดับโลกนะครับซึ่งมีนักท่องเที่ยวประมาณ23ประเทศนะครับและใช้ชื่ออนว่า เลอแถบทูเดฟงครับนอกจากเด็กฟ้องแล้วก็จะมีการแข่งกันการวิ่งม,มาดาธอนะครับซึ่งจะมีในจดในเดือนสิงหาที่จะถึงนี้นะครับเพราะฉะนั้นาการที่พังงาเป็นเมืองท่องเที่ยวเนี่ยการออกกำลังกายถือว่าเป็น,ปนจุดดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาให้กับบ้านเราครับในบรรดาโรงเรียนทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมด้านอื่นเช่นการดูแลสุขภาพ ของนักเรียนที่เป็นเยาวชนวัยเจริญพันธุ์นะครับหรือเรื่องยาเสพติดหรือเรื่องอื่นๆก็ตามนะครับที่ได้มีส่วนช่วยเหลือกันนั้นเน่ยนะครเรามาดูที่ก้าวท้าใจผลงานเป็นที่ประจักษ์เดดเด่นมากซึ่งมันแสดงถึงความเข้มแข็งของเครือข่ายที่เรามีการร่วมมือกันมาอย่างยาวนานซึ่งก็เป็นเรื่องราวที่น่ายินดีและก็น่าสนับสนุนนะครับให้มีกิจกรรมแบบนี้ ที่ดีๆอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆครับฝากแอปก้าวเท้าใจไว้ด้วยนะคะเป็นแอปที่เหมาะมากสำหรับวัยรุ่นยุคใหม่ค่ะใครที่ชอบออกกําลังกายนะคะเหมาะมากเลยค่ะเขาจะบอกแคลอรี่บอกการเดินบอกกันทุกอย่างเลยค่ะนี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะที่โหลดมาใช้ค่ะคนนี้เป็นคนหนึ่งค่ะที่เป็นวัยรุ่นที่อยากออกกําลังกายค่ะฝากไว้ด้วยนะคะแอปก้าวเท้าใจค่ะ